นะครับก็หลายท่านก็ อดมานานแล้วนะครับก็จะให้ ได้ ออกพรรษานะครับฉะนั้นก็ ในส่วนของ กิจกรรมนะครับที่จะได้ดำเนินการนะครับต่อจากนี้ก็คือในเรื่องของการรณรงค์นะครับเราก็ ไปให้กับในเรื่องของการให้กำลังใจนะครับที่เราได้ ดำเนินการมาแต่ก็อาจจะในส่วนของรูปภาพก็ยังอาจจะขาดอยู่ก็ อาจจะขึ้นเป็นระยะระยะนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินรณรงค์ในหมู่บ้านหรือเป็นการเดินรณรงค์นะครับในเรื่องของทางชุมชนมีกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแข่งขันกีฬานะครับในเรื่องในเรื่องของการ เข้าพรรษานะครับโดยเฉพาะในส่วนของการเข้าพรรษาครับเราได้ไปรณรงค์ในเรื่อง ที่วัดนะครับซึ่งมีบรรดาพี่น้องหลายหมู่นะครับมาร่วมกิจกรรมตรงนั้นนะครับทีนี้นะครับในส่วนของการรณรงค์นะครับก็เป็นการถือป้ายนะครับแล้วก็ ร่วมละเลิกครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับโดยสสสนะครับที่เราดำเนินการมานะครับก็ นี่ก็เข้า เดือนสุดท้ายนะครับของของการ ร่วมโครงการนะครับทีนี้ครับในส่วนของกิจกรรมนะครับที่เราได้ดำเนิน นะครับซึ่งหลังจากนี้ครับก็ซึ่งในในรายละเอียดของโครงการนะครับก่อนที่เราจะ ได้ดำเนินการนะครับเราก็ได้ไปคุยกับในส่วนของทางเจ้าภาพเพื่อขอความร่วมมือนะครับในเรื่องของการ รณรงค์นะครับแล้วก็ขออนุญาต ติดป้ายนะครับเพื่อการเพื่อเป็นการรณรงค์ของโครงการนะครับในส่วนของการลดลดละเลิกนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในชุมชนนะครับก็คืองานศพปลอดเหล้านะครับก็ได้
ของเรานะครับได้รับโครงการนะครับงดเหล้าเข้าพรรษานะครับโครงการ เรียกอะไร โครงการสสสนะครับลดละเลิกนะครับของหมู่บ้านของเรานะครับบ้านหนองไม้งามใหม่ สองหมู่ที่เก้าซึ่งพี่น้องหลายๆท่านได้เข้าร่วมโครงการ งดเหล้าเข้าพรรษานะครับหลายท่านด้วยกันนะครับฉะนั้นในช่วงเข้าพรรษาท่านก็ได้ทำหน้าที่ของท่านนะครับได้ ลดละเลิกตามนโยบายตามโครงการที่เราได้ทำมาตอนนั้นนะครับอย่าง ตลอดมานะครับตั้งสามเดือนนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณและโอกาสนี้ก็อยากจะขอมอบ ใบประกาศเกียรติคุณให้กับผู้ที่ร่วม ลดละเลิกนะครับ ในช่วงเข้าพรรษาตรงนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญท่าน ประธานนะครับท่านผู้ใหญ่ได้มอบ เกียรติบัตรให้กับผู้เข้าร่วมโครงการครับตรงนี้ขอกราบเรียนเชิญคุณพ่อจรัญพายุบางครับได้รับมอบครับ สองครับใครคนนึง
นะสองไอ้
ครับขอบคุณครับ
รับซื้อศาลาโอตุ๊กแก ป้ายไปป้ายเลยถ้าเอาป้ายตุ๊กแกมาถือด้วยนะ
ชูหน่อย
เอาคุณยายไปไปกำนันเข้าไปไหนลูกสาวไปไหน อ๋อพี่น้อยอ๋อ
ไปไปไม่ต้องไปไหนเอานี่แหละ
อ๋อครับครับครับอ้าวก็ อันนี้ก็เป็นโครงการเนาะยายเนาะโครงการเกี่ยวกับการลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในชุมชน ทีนี้เราก็มาขอความร่วมมือร้านร้านค้านะครับที่ อ่าร่วมโครงการนะครับก็จะมีป้ายนะครับป้าย
ติดไปด้วยเป็นธรรมชาติ
ถ่ายรูปสวยอยู่ไม่เห็นนานเนาะ
ครับ
หันมาก่อนนี่แหละ
เออ
ยังไม่แล้วเลยนั่น
ไม่เป็นไรนะครับที่นี่
นี่
ก็
เขาถ่ายวิดีโอ
อย่างไรก็ขอความร่วมมือยายเนาะขายเหล้าขายอะไรก็ตามตามกำหนดเวลาที่เขาให้ทาง กรมไหนเขากำหนดนะครับก็ ฝากยายด้วยนะครับเรื่องของการขาย ครับแล้วก็อันไหนที่พอ ช่วยกันได้ก็ลดก็ช่วยกันลดได้เนาะอย่างนั้นแล้วก็ข้อมูลที่ที่เป็นเอกสารก็ช่วยกรอกให้ด้วยนะครับ
หยุดตั้งแต่ฉีดวัคซีนเข็มแรกนู่นนะ
โอ้เก่ง
เดือนพฤศจิกานู่น
อ่า
ยายเคยกินเหล้าเหรอ
ฮะ สรุปแล้ววันละ
สองเป๊ก
เนื้อวันละสองเป๊ก
วันละสองเป๊กนะครับ
เออ
อ่าช่วงนี้สองเป๊ก อ่าช่วงหนาวเนาะแต่ว่าถ้ามันร้อนๆเอาละ
เอา จะ
ถ้าลดได้ก็ลดเนาะ
จะ
ครับลดลดเบาๆสักหน่อย
นี่
เออไม่ใช่เพื่อใครเพื่อสุขภาพเจ้าของ
ไม่ค่อยนี่หรอก มันนานแล้ว
เนาะ นานแล้ว